ตอนต้องช่วยพ่อแม่
เช้าวันนี้ TataTitiToto มาเล่นกับเพื่อนๆที่ทาวแลนด์อีกแล้ว
พ่อกับแม่กลับมาแล้ว ไปช่วยกันขนของเร็ว
ฉันไม่ไปนะ พ่อกับแม่เข้าเมืองมา ไม่รู้ว่ามีเชื้อโรคติดมาด้วยหรือเปล่า
ทำไมเจมส์คิดว่าพ่อกับแม่จะเอาเชื้อโรคมาล่ะ
ก็ตอนนี้ทาวแลนด์มีโรคระบาดอีกนะสิ พ่อกับแม่มาแล้ว ฉันไปหลบในห้องดีกว่า
เดี๋ยวสิเจมส์ สวัสดีตีตี้โตโต้ทำอะไรกันอยู่เหรอ
ช่วยเจมส์ดูการบ้านวิทยาศาสตร์นะครับ นี่เจมส์ไปไหนแล้วล่ะ
ไปเอาของที่ห้องมั้งครับ
เห็นเจมส์บอกว่าในเมืองมีโรคระบาด พ่อกับแม่เข้าไปในเมืองไม่กลัวหรอครับ
อ๋อ ตอนนี้สาธารณสุขควบคุมโรคได้แล้ว แต่มีคนที่เดือดร้อนจากโรคติดต่อเยอะ
ช่วงที่โรคระบาด ธุรกิจและร้านค้าถูกปิด คนตกงานเยอะ ไม่มีเงินทองจะซื้ออาหารและของใช้ที่จำเป็น
พ่อกับแม่ก็เลยไปหาซื้อของมา เพื่อจะเอาไปบริจาคให้คนที่เดือดร้อน ใครจะช่วยจัดของไปบริจาคบ้างผมครับ
ผมครับ
ตาต้าด้วยค่ะ
หนูด้วยค่ะ แล้วเจมไปไหนเนี่ย
อยู่ในห้องนะพ่อกับแม่ฉีดวัคซีนแล้วใช่ไหมครับ พ่อกับแม่ฉีดวัคซีนกันครบแล้ว แต่เราก็ยังต้องใส่หน้ากากอนามัยเวลาอยู่ข้างนอก
งั้นเดี๋ยวเราไปช่วยกันขนของลงจากรถ
ขอบใจนะติตี้โตโต้
ตีตี้โตโต้พ่อกับแม่ขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ใช่ มาช่วยกันจัดของบริจาคเร็ว
พ่อกับแม่ซื้อของพวกนี้มาอาจจะมีเชื้อโรคติดอยู่ก็ได้
พวกเราเอาแอลกอฮอล์เช็ดทุกชิ้นแล้ว
แต่ฉันก็ยังไม่ไว้ใจขอไปอยู่ในห้องดีกว่า
ไม่ต้องไปไหนเลยเจมมาช่วยกันจัดของไปบริจาคเดี๋ยวนี้
ฉันก็อยากช่วยนะแต่ฉันกลัวติดโรค
ฉันขอยืนยันว่าพวกเราเอาน้ำยาฆ่าเชื้อเช็ดทุกชิ้นแล้วจ้า
มาช่วยกันเร็วๆเลย
ช่วยก็ได้แต่ถ้าพ่อกับแม่ลงมาฉันขออยู่ห่างๆนะ
อ๋อ นี่รังเกียจพ่อกับแม่เหรอ งั้นเดี๋ยวบอกให้พ่อกับแม่งดค่าขนมเจมดีกว่า
อย่านะฉันไม่ได้รังเกียจพ่อกับแม่แต่ฉันกลัวติดโรคจากพ่อกับแม่น่ะ
พ่อกับแม่ฉีดวัคซีนกันครบหมดแล้ว เจมส์กับเจนก็ไปฉีดมาแล้วจำไม่ได้หรอ
จำได้แต่ฉันก็ยังกลัวอยู่
กลัวนะดีแล้ว จะได้ระวังตัว แต่แบบเนี้ยมันเกินไป มาเร็ว
ก็ได้
โอ้ยเมื่อยเหมือนกันนะ
ใช่ เราไปยืดเส้นยืดสายด้วยการรดน้ำต้นไม้กันตาต้า
จัดของเสร็จเร็วจัง นี่ถ้าพ่อกับแม่ทำกันเองคงใช้เวลาหลายวัน
ขอบใจตาต้าตีตี้โตโต้แล้วก็เจนกับเจมส์ด้วยนะ
พรุ่งนี้พ่อกับแม่จะได้เอาไปให้เจ้าหน้าที่ แล้วเขาก็จะเอาไปแจกให้ชาวบ้านที่เดือดร้อน
ผมมีเรื่องจะสารภาพครับ
มีอะไรว่ามาเลย
พอผมรู้ว่าพ่อกับแม่ไปซื้อของในเมือง ผมก็กลัวพ่อกับแม่ติดเชื้อ ไม่กล้าเข้าใกล้ ไม่กล้าจับของที่ซื้อมา ดีที่ตาต้าตีตี้โตโต้แล้วก็พี่เจนช่วยกันอธิบายให้ผมเข้าใจ
ดีมากที่เจมส์กล้าสารภาพแล้วก็ต้องขอบใจทุกคนที่ช่วยกันพูดให้เจมส์เข้าใจ
ได้สารภาพแล้วสบายใจ เราไปเล่นกันดีกว่า
พ่อกับแม่ไปก่อนนะ บ่ายๆถึงจะกลับ ทุกครั้งที่มีเวลาว่าง น้องๆก็ควรช่วยงานคุณพ่อคุณแม่นะครับ